สวัสดีเจ้าจมูกเจ้าจุมวันนี้แซงกีล่ากับปิ๊กเข้ากรุงเทพกันนะเจ้า แล้วก็ระหว่างทางปิ๊กเนาะแซงกีปักหมุดไว้ร้านหนึ่ง ซึ่งเคยจะมากินแล้วเตือนหนึ่งแต่ว่าร้านเป็นปิดนะเจ้า ก็คือร้านนำจิตก๋วยเตี๋ยวหมูหน่อไม้ฝรั่งนะเจ้า เดี๋ยววันนี้แซงกีล่าจะพามากินก๋วยเตี๋ยวลำๆกันเนาะเพื่อใครแวะมาตังหัวหินปรานบุรีนะเจ้าขาปิ๊กเนี่ยก็สามารถแวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ได้นะเจ้าเนาะร้านนี้ก็จะเป็นร้านท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงในละแวกนี้นะเจ้าพอดีหันยูทูบเบอร์ท่านอื่นเปิ้นมารีวิวกันหลายเตือนแล้วเนาะก็เลยจะลองมากินพอนะเจ้า อันนี้เป็นเมนูเนาะวันนี้เรากินอย่างดี มีเกี๊ยวเย็นตาโฟหมูอบก๋วยเตี๋ยวหมูหน่อไม้ฝรั่ง ไหนถ่ายหน่อยซิอันนี้รักทายของน้องแต่คล้องนะเจ้าก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรอย่างเหรอเชิญสั่งเส้นอย่างเส้นเล็กเออนะเจ้าก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นอะไรอย่างที่กินตึงบะก้ายนะเจ้าอันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว feel แบบรสชาติดั้งเดิมเนาะก๋วยเตี๋ยวโบราณ นี่มาแล้วนะเจ้า อันนี้เป็นเส้นใหญ่น้ำของข้าเจ้าเนาะ วันนี้อยากกินแบบสบายๆท้องก็เลยสั่งน้ำใสมา นี่ น่ากินก็เจ้า สีท่าถ้าจะได้ต่อเพราะว่าน่าจะบัดตุ่นตองเนาะตะกี้หยกอะไรก็มาม่ามาละถ้วยหนึ่ง แต่สีท่าอาจจะได้เบิ้ลหรือไม่ก็สั่งของทอดเพิ่ม
จะสองถ้วยจริงอ่ะ
มาโหเดี๋ยวพอก่อนอาจจะสั่งของทอดเพิ่ม
อะไรคือน้ำปลาใช่ไหมผ่อนใหม่ใช่ไหมใช่ไหม
อืม รสชาติโบราณโบราณเนาะ นี่นี่ยังไม่ได้ปรุงนะเจ้าจิ้มน้ำซุปพอ ของก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ต้มยำกับหน้าลอง มีความอยากลองมะเขือยาวทอดจะเป็นอย่างไร
ก็ ชุบแป้งทอด
เออ ซื้อซื้อมากินถ้ากินบะมดก็เดี๋ยวห่อพริกดีกว่าเปล่า
แล้วแต่
ใส่พริกนักๆเพื่อความสบายท้อง ตะกี้สั่งของทอดรวมมานะเจ้า ก็จะมีเต้าหู้ทอดเกี๊ยวทอดแล้วก็บะเขือยาวทอด ให้จิ้มบะเขือยาวทอดได้ โอ้ยพริก พริกพอสีแซ่บขนาด เดี๋ยวให้พอหน้าตาหลังจากปรุงแล้วนะเจ้า อืมใส่พริกเผ็ดๆแซ่บๆเนาะจะได้รู้สึกสดชื่น ที่จริงแบบปรุงกับลำนะเจ้าเผื่อใครใครอยากกินแบบน้ำใส ธรรมดาธรรมดา แต่ข้าวเจ้าย่ำย่ำปรุง อืม เดี๋ยวกี่โมงเก้าโมงฝ่าย
ก็โมงสี่โมง
นี่ขนาดยังบัดเตี้ยงเนาะคนนะ มีความสงสัยน้ำป่า ลองใส่น้ำปลาดีกว่า เพราะว่าอันนี้ดูเหมือนจะเป็นแบรนด์ที่บ่ฮู้บ่เคยฮู้จักเนาะ เพื่อรสชาติจะกลมกล่อม หอมอร่อย สุมาเตอร์ขวดน้ำเตอร์ แล้วขอบคุณครับ ชามะนาวมาแล้วนะเจ้า อืม ชามะนาวลำอ่ะ รสชาติเหมือนชาโบราณที่กินสมัยละอ่อน ถ้าใครมาร้านนี้นี่แนะนำให้มาก่อนตอนนะเจ้า เพราะว่าพอสีท่าแล้วเมื่อตอนเนี่ยเมื่อเที่ยงเนี่ยคนน่าจะนักพอพอสมควรอยู่ ว้าว ตอนนี้ของทอดก็มาแล้วนะเจ้า เดี๋ยวจะให้ชมหน้าตา อันนี้เป็นของทอดรวมกับลูกชิ้นปิ้งนะเจ้า ก็จะมีเต้าหู้ทอด เกี๊ยวทอด แล้วก็ เอ่อ อย่างก็บะเขือยาวทอดนะเจ้า จิ้มกับน้ำจิ้ม เดี๋ยวเราจะมาจิ้มของทอดกันนะเจ้า เพิ่นบอกว่าเต้าหู้ทอดกับมะเขือยาวทอดร้อนๆ อืม ของทอดลำเจ้า น้ำจิ้มกับลำ รสชาติคล้ายน้ำจิ้มกระบอง รู้จักกระบองทอดก็ของกินเล่นของภาคเหนือโบราณ ตอนแรกกะว่าจะสั่งก๋วยเตี๋ยวสองถ้วย สีท่าจะบรรลุละ กินของทอดนี่น่าจะได้ห่อปิ๊กเลย เดี๋ยวจิ้มเกี๊ยวทอดนะเจ้า อันนี้เป็นบะเขือยาวทอดนะเจ้า อืม ทอดใหม่ๆร้อนๆเนาะ ของทอดนี่มันกับตึงลำ แต่จะไปกินนักเดี๋ยวจะต้ม ปิ๊กจากทริปนี้ไปแล้วต้องไปเอาออกละ เพราะว่าของกินนี่ตลอดทอดตาง กินมื้อนี้เสร็จน่าจะอิ่มฮอดข้าวตอน กินแถมกำข้าวแรงเด้อ ตอนนี้เราก็กินอิ่มกันแล้วนะเจ้า จุดหมายถัดไปเนาะแซงกีล่ากะว่าจะไปแอวราชบุรีนะเจ้า เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปแวะราชบุรีก่อนตี้จะปี้เข้ากรุงเทพกันนะเจ้า
ฮัลโหล ฮัลโหล เนื่องจากคลิปตอนที่ไปแอวราชบุรีเสียงมันมีปัญหานะเจ้า แซงกรีล่าก็เลยจะแยกเป็นแหม อี พี หนึ่งเนาะ เดี๋ยวขอแก้ไขไฟล์เสียงเสร็จแล้วจะมาอัปโหลด คือเจ้าหมูเจ้าจุมได้พอกันแน่นอนเจ้า รับรองว่า อี พี หน้าจะปาไปพอของสวยๆงามๆเจ้า อย่าพลาดติดตามช่องแซงกรีล่าไว้นะเจ้า